รายการนี้มีบริการคำบรรยายแทนเสียงและบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงและเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล สงสัยไหมเล่า
สงสัยไหมเล่า
โอ้ลูก โอ้ โอ้ ลูกร้องอีกแล้ว เป็นอะไรเนาะลูก จะบอกว่าหิวนมก็ไม่น่าจะใช่ ก็ให้กินนมตามเวลาตลอด แต่ลูกร้องเวลาเดิมทุกทีเลย เป็นอะไรเนาะ แม่เคยบอกว่าที่เด็กร้องไห้ เพราะมีแม่ซื้อมากวน อย่าบอกนะว่า โอ้
เด็กทารกร้องไห้เพราะแม่ซื้อมากวนจริงหรือ
ถ้าสมมติเด็กร้องเวลาเดียวกันเรื่อยๆเลย แล้วก็ไปพบคุณหมอแล้วคุณหมอบอกไม่มีอะไรไม่มีสาเหตุอะไรที่รุนแรงเนี่ย ก็อาจจะต้องนึกถึงเขาเรียกว่าอาการโคลิก ก็จะพบในได้ในเด็กตั้งแต่ สองถึงสาม สัปดาห์ไปจนถึง สามถึงสี่ เดือนเลย เขาก็เลยเรียกว่าร้องสามเดือน เพราะโดยส่วนใหญ่พอเลยสามเดือนไปก็มักจะดีขึ้นเอง ลักษณะการร้องของโคลิกเนี่ยก็จะเป็นแบบจะร้องแรงๆ ร้องแบบร้องเหมือนโมโห ร้องแบบร้องเสียงดัง แล้วก็อาจจะมีตัวงอเงี้ยค่ะ อาการโคลิกเนี่ยมีมาเป็นหลายร้อยปีเนาะ จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่ไม่ไม่พบว่ามีสาเหตุอันใดอันหนึ่ง อาจจะมีตั้งแต่เรื่องของอาหาร อาจจะเกี่ยวกับการแพ้อาหารก็ได้นะคะ หรือว่าแพ้นมอะไรเงี้ย แต่ว่าอย่างอื่นก็ก็มีผลอย่างเช่น ภาวะจิตใจเด็กเอง หรือว่าแม้แต่ภาวะจิตใจของผู้เลี้ยงดู ก็อาจจะมีผลได้นะคะ การรักษาที่จะทำให้เขาดีขึ้นเนาะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำเช่นเปิดเพลงเบาๆให้ฟัง อุ้มเขา คือ คือ คือเวลาเขาร้องอะต้องอุ้ม เหมือนใส่ใจสนใจเขา โอบกอดเขาเนาะ แล้วก็อาจจะนวดเบาๆก็ได้ คือจะเป็นลักษณะให้ผ่อนคลายมากกว่า
หากคุณมีคำถามที่สงสัยเราพร้อมไขให้คุณทุกคำตอบเพียงส่งคำถามของคุณมาที่ Facebook Fanpage สงสัยไหมเล่า แล้วเราจะมาไขข้อสงสัยไปพร้อมกันครับ